<coughs> ทรงเมดมีด้วยครับ ผมแอบเล่นมาก่อนแล้วอ่ะ อะเฮ้เฮ้เฮ้ <coughs> มาเข้าเรื่องกันดีกว่า คือผมอ่ะ ไม่ใช่ เดี๋ยวลืมทำอะไรหรือเปล่าวะ เครื่องมันแหลกๆว่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <coughs> สวัสดีครับท่านนางพญา สวัสดีไอ้เจ้าหมา เอาใหม่ได้ปะ สวัสดีครับ ท่าน นางพญาครับ ไอ้หมารับใช้ ไอ้มดรับใช้หมายเลขศูนย์ ฮะ มีด้วยเหรอ ไม่ไม่ไม่ <coughs> โอเค แล้วมีอะไรให้ผมทำ อธิบายทั้งหมดของฐานเรา ฐานเราก็จะมี ถ้าเราจัดการ monster ได้ แล้วก็สามารถเอา monster มาเก็บในนี้ได้ เช่น ตัวนี้เลย ตัวนี้เราต้องไปตีเพี้ย เพื่อเอาน้ำหวานมา แต่ยังไม่ได้ตี ส่วนนี้ต้องเอาดอกไม้มาทำเป็นเห็ด เพื่อให้นางพญาแดก ส่วนอันนี้เป็นอะไรวะ จำไม่ได้ไม่ต้องสน อันนั้นจะเป็นที่เก็บเมล็ดอะไรสักอย่าง เอาไว้ให้นางพญากิน นี่คือดอกไม้สำรอง ถ้าดอกไม้ข้างบนไม่มีเราก็เอาดอกไม้อันเนี้ยไปทำเป็นเห็ดแทน ได้ เช่นในพวกนี้เลย ส่วนถ้าเราฆ่าไอแมงเสร็จอะแล้วเราไม่ได้อยากเก็บอะเราก็เก็บไว้ในนี้ เอาไว้เป็นเอาไว้อัปเกรดพวกนี้แหละ ต้องมีสองตัวขึ้นไป แล้วก็มีอีกห้องหนึ่ง ห้องควายนะ ห้องควายจะมีมงกุฎอยู่ตรงนี้นะ นี่นี่นี่ หมายความว่าไงนะ อ่ะเปล่าเปล่าเปล่าแค่นี้แหละ สุดเกินผมไม่รู้นะว่ามันจะได้ยินเสียงไหม เมื่อกี้ผมเพิ่งไปตีไอไม่ ตีไปนานแล้วแหละ เหมือนเขาอัปเดตอะไรสักอย่างอะแต่ขอยยังซื้อไม่ได้ แต่อัปเกรดเวลยังไงวะ คือเดี๋ยวค่อยดูนะ ส่วน เออเราไม่ต้องไปอ่านภาษาอังกฤษให้เสียเวลานะ เรามาดูดีกว่ากองทัพเราก็จะมีประมาณห้าสิบคน ถ้ารวมทุกคนห้าสิบ มันเป็น อย่างว่า อืม คือเราต้องไปตีเพียเนาะ แต่ ไม่กล้ากลัวกลัวกากา เนี่ยดอกไม้เอาไว้นอนสำหรับ มดหมายเลขศูนย์ นอนเลยนอนเลย ฟักทองอีกรอบหนึ่ง เอาเราทำไม่เป็นด้วยสิ อันนี้แปลว่าอะไร ช่วยแปลให้หน่อยนะคลิปหน้า หรือไม่ก็มาพิมพ์ในช็อตคลิปล่าสุดนะ เออ นอนดีกว่า อากาศยามดี ฝนไม่ตก เหมาะกับเสโอเคเราไม่ต้องนอนละ เราไปดูรังมดที่เราเตะดีกว่า หาเรื่องสรรหาตัวเอง เจ็บตัวไม่ว่า เสียอาหาร เสียเปลือง มันจะไม่มีอะไรนะเหมือนเรานั่นแหละ ห้องนางพญา มีห้องเพียไหมนะ เฮ้ย เนี่ยมันก็ชิวอ่ะนอนฐานศัตรูที่เพิ่งแพ้ไป ชิวๆอ่ะ โอ้ย ชิวอ่ะ อืม อืม นางพญาจะช่วย เราควรอัปเกรดนี่ก่อนดีกว่า เพื่อให้ โอ้ย เพื่อให้ทหารมดเราเป็นเลเวลสามและทำให้ถึงเลเวลหกเย้ บางคนอาจบอกว่า เฮ้ยเฮ้ย ไอทีเฮดมึงเป็นบ้าปะเนี่ย ใช่กูบ้า กูยังคุยกับตัวเองได้เลย อืม <coughs> ดูจอมปลวกดีกว่า เขาอัปเดตอยู่ ไม่มีอะไร เอาฟักทองหายไปไหนอะ จริงๆก็มาดิไอ้ปลวกเวน มันไร ว้ายช่วยด้วย คอยไม่อยากยุ่งแล้วคอยไปแล้ว ไปดีกว่า ไปละ ไม่ยุ่งด้วยละ พรุ่งนี้ช่างโหดร้ายเสียเกิน อะไรอะไรก็เกย์ไปหมด ตรงนี้ช่าง แย่เสียเกิน อืมแล้วมีกำแพงให้เคาะ หัวตัวเองไหมเนี่ย กลับฐานก่อนดีกว่า ให้หมดทหารกันเลย <laughs> จะได้ไม่ต้อง มาเป็นลูกน้องใคร <laughs> เฮ้ย พวกเองกัดคอยหน่อยดิ กัดดิ เฮ้ย กัด กัดดิ แผนนี้ไม่ได้ผลอะ กลับฐานไปเลยพวกปัญญาอ่อน นี่ไง อืม ตายอืม อืม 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 ทำไมถึงไม่ตายวะ อืม ต้องให้มดแดงกัดแล้วสิ ให้พวกเอง กัดเป็นเปล่า กัดใบไม้อะมากัดข่อยดิ เดี๋ยวไปแต่งโค้ดเพย์ก่อนมาเป็น ดอกไม้ แล้วมีอะไรช่วยไหมเนี่ย นอกจากการใช้เงิน มีไหม นอกจากการใช้เงินอะ มี ไหม โอ้ย ใช่ อยากจะบอกว่า ไปนอนดีกว่า เออ ขอจบคลิปนะ จะไปนอนกับภรรยา ใช่ไหม จะเป็นภรรยากันใช่ไหม หืม